11 มิถุนายน 2552 สิ่งที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ได้เกิดขึ้นแล้ว ทั่วโลกได้เริ่มตระหนักว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจที่มีการระบาดอย่างไร้ขอบเขต ทุกประเทศป้องกันการระบาดโดยการกักกันผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของโรคเพิ่มมากขึ้นในประเทศจีนได้มีการปิดบริการโรงแรมทุกแห่งในฮ่องกงส่วนออสเตรเลียได้สั่งห้ามเรือสำราญที่มีผู้โดยสารมากกว่า 2,000 คนขึ้นฝั่งและในไคโรหลังจากพบว่านักศึกษา2คนได้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ชนิด H1N1 กลุ่มตำรวจสวมหน้ากากอนามัยออกมาเพื่อสกัดกั้นมิให้มีการผ่านเข้าออกในมหาวิทยาลัยอเมริกันในไคโรกรกฎาคม 2552 องค์การอนามัยโลกได้หยุดการนับจำนวนผู้ป่วยและยอมรับว่าสามารถทำได้เพียงการประมาณการระบาดของโรคเท่านั้น นี่เป็นเพียงในระยะเริ่มต้นของการระบาดและน่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อไม่น้อยกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลก สาธารณสุขสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าสิ่งที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นแอนชูแชทจากศูนย์ควบคุมโรคระบาดชี้ให้เห็นว่าการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปีค.ศ. 1918 ที่ฆ่าชีวิตผู้คนถึง 100 ล้านคนจะเหมือนกับครั้งนี้ซึ่งจะระบาดอย่างช้าๆในฤดูใบไม้ผลิและจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากในเวลาต่อมา สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในการระบาดของ H1N1 คือมันสามารถกลายพันธุ์และเพิ่มความรุนแรงของโรคได้ H1N1 มีความไวในการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์กับเชื้อไวรัสอื่นๆสูงมากและเนื่องจาก H1N1 สามารถแพร่จากคนสู่คนได้อย่างง่ายดายโอกาสที่เชื้อไวรัสจะรวมตัวกันจึงมีมากและเพิ่มความรุนแรงของโรคได้อีก กวนยีหัวหน้าคณะผู้ศึกษาไวรัสจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงกล่าวว่าเชื้อไวรัสที่เขากังวลมากที่สุดคือ H5N1 ซึ่งรู้จักกันดีในนามเชื้อไข้หวัดนกที่มีอันตรายถึงชีวิตและได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 60% ของผู้ที่ติดเชื้อในเอเชียช่วงปี 2546 ถึงแม้ว่าการข้ามสายพันธุ์จากนกมาสู่คนจาก H5N1 จะอยู่ในวงจำกัดแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านไข้หวัดนกกล่าวไว้ใน American Scientist ว่าโลกกำลังอยู่ในยุคของโรคระบาดซึ่งจะนำความตายมาสู่มวลมนุษย์เพื่อเป็นการป้องกันตัวคุณเองจากการระบาดครั้งนี้คุณจำเป็นต้องเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มีประสิทธิภาพ Bios Life Mannos ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจาก The Art Aloe Vera Science Bios Life Mannos ประกอบไปด้วยโพลีแซคคาไลน์ที่สกัดจากอะโลเวราซึ่งจะมีส่วนช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยจะไปกระตุ้นการผลิตสารไซโตไคน์ Cytokines เป็นตัวขับเคลื่อนระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยกระตุ้นเซลล์คุ้มกันต่างๆ ให้สามารถกำจัดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อโรคอันตรายอื่นๆ ออกจากร่างกาย ยิ่งกว่านั้น Bios Life Mannos ยังช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน โดยช่วยเพิ่มระดับวิตามินและสารอาหาร ให้เข้าสู่ระบบชีวภาพได้มากกว่า 300% อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลเดี่ยวที่ไม่คงที่ และเป็นโมเลกุลที่สูญเสียอิเล็กตรอน โมเลกุลตัวนี้ก็จะไปแย่งอิเล็กตรอนจากโมเลกุลข้างๆ โมเลกุลตัวที่ถูกแย่งก็จะไปแย่งอิเล็กตรอนจากโมเลกุลตัวอื่นๆ ส่งผลกระทบให้ผนังของเซลล์ DNA และโมเลกุลสำคัญอื่นๆ ถูกทำลาย ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บ บางกรณีอาจเกิดการกลายสภาพของเซลล์ ซึ่งอนุมูลอิสระนี้เป็นต้นเหตุของภาวะการแก่ก่อนวัยอีกด้วย Bios Life Mannos คือผู้กำจัดอนุมูลอิสระและป้องกันไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย สารประกอบอะโลเวล่าใน Bios Life Mannos ไม่เพียงแต่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณจากภายใน แต่ยังช่วยต่อต้านความชรา ซึ่งช่วยให้คุณดูดีภายนอกอีกด้วย ในภาวะของการเผชิญหน้ากับการติดเชื้อต่างๆ วิธีตั้งรับที่ดีที่สุดก็คือ Bios Life Mannos